เรามาจอดรถกันที่วัดเกาะแก้วนะคะ ตลาดน้ำบางน้อยค่ะที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคะ นี่เลยค่ะลูกชายนะคะ วันนี้งานวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงงานของลูกไรอันแล้วนะคะ ขณะนี้เรามาแวะที่ต้องมาจอดรถที่วัดอะไรเนาะเมื่อกี้วัดเกาะแก้ว แล้วก็เป็นตลาดน้ำบางน้อย นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็มาเจอคุณแม่ด้วย นี่มาเจอกันแฟนคลับไรอัน <laughs> แม่เดินทางจากไหนคะ
มาจากที่นี่ก็มาจากกรุงเทพสิคะ
ที่นี่มาจากกรุงเทพ แต่คุณแม่เพิ่งถูทุ่งครุกรุงเทพ
ทุ่งครุ
แถบฝั่งธนไหม
ราชบูรณะพระประแดงพระแดง
พระประแดงอ๋อ แม่มาจากนิวยอร์กเหรอคะ
นิวยอร์ก
เดินทางมากี่วันแล้วเนี่ยถึงประเทศไทย
ถึงนี่ก่อน มาวันที่7แล้วก็ไปดูลูกที่วันที่ 8
โอ้ไปดูคุณพระช่วยมาด้วย
ไปดู
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดี ดีดีดี
มุกมาเลยนะ นั่งดูดไส้เดือน <laughs>
<laughs> ดีมากเลยดีมากเลย
มุกนั่งดูดไส้เดือนขำจนทุกวันนี้เลยอ่ะ
<chuckles> ดีตลกตลก
ตลกแล้วนี่เดินทางมากับใครคะเนี่ย
มากับ
ครอบครัว
หลานแล้วก็
โอ
น้องคนขับรถ
้ ติดตามน้องไรอันนานหรือยัง
อุ้ยตั้งแต่ แม่ก็ไปสวมพวงมาลัยแล้วก็ย้อนดูย้อนดู
อ๋อย้อนด
ย้อนดู ย้อนดู
ู
ตั้งแต่แม่ก็สวมพวงมาลัยตัว ขนาดนี้อ้วน
อ๋อ ยังตัวเล็กๆอ้วนๆอยู่เลยโอ้โฮเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้นานมากแล้วด้วยเนาะชอบอะไรชอบอะไรไรอัล
ๆใช่ ชอบอ่ะชอบ ชอบอะไรเหรอชอบที่ร้องเพลงแล้วก็ เพราะแล้วก็มีความสุข
ชอบเพราะมีความสุขเด็กกตัญญูเนาะกิริยามารยาทอ่อนน้อมน่ารักแล้วก็
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
เสมอต้นเสมอปลายเนาะเขาเป็นคนที่แบบน่ารักมาก
ใช่
มัดใจแม่ๆ <laughs> มัดใจจริงๆ
มัดใจจริงๆเลย จริงๆแล้วนี่อุดดูที่ชื่นชมเลยนะคะเพราะว่า อุตส่าห์ มาเป็นกรุ๊ปเนี่ยเจอคุณอ้อย เมื่อวันนั้นน่ะเจอคุณอ้อยแล้วนัดกับคุณอ้อยไว้
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ากับแม่อังอ่ะเคยเจอเมื่อ2 ปีที่แล้ว
โอ้เคยเจอแล้ว
ที่ไอคอนสยาม
อ๋อไอคอนสยามอ๋อ
แล้วก็ขอเบอร์โทรเขาไว้แล้วก็ตอนนั้นอยู่ไม่นานแล้วก็กลับ แล้วเพิ่งมา
อ้าวแล้วรุ่นนี้มานานไหมแม่เนี่ย มา
4 เดือนค่ะ
อยู่ 4 เดือนวาง บรรยากาศธรรมชาติมากค่ะเราเรียวกันมากแล้ววาง
คุณอ้อยก็
plan ไปดูน้องไรอัลไหม
อยากไป
ได้วันนี้ละงานนึงละ
งานนี้ได้งานหนึ่งแล้วสองงานแล้วก็คุณป้าช่วยกัน
สมุทรสงคราม สองงานแล้วได้สองงานแล้วได้สองงานแล้วโอ้ย เดี๋ยวแม่เขา4 เดือนเนาะแม่เนาะอยู่4 เดือนเดี๋ยวก็อาจจะหาโอกาสไปดูลูกไรอันหลายๆงานหน่อยเมืองทองเนาะแม่เนาะเมืองทองน่าจะง่ายเพราะว่าหนึ่งในเมืองแล้วก็
ใช่ใช่
ไม่ดึก
ไม่ดึกเหรอเมืองทอง
นี่ไง 6 โมงเย็นเท่านี้
อ๋อเหรอ
6 โมงเย็นเท่านี้ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวไปเจอกันข้างในตอนนี้4
จ้าจ้า
โมงเย็นเดี๋ยวพี่ลินจะต้องไปเดินขายมาลัยแล้วนี
เตรียมอะไรเดี๋ยวเจอกันนะแม่นะสวัสดีค่ะเจอ่กันนะคะ
นี่ลูกหลานพาคุณยายมาน่ารักที่สุดเลยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เจอกันนะคะ ได้มาอะไรเนาะได้เป็นหน้า
อันนี้แม่น้ำแม่กลองไหม แม่น้ำแม่กลองนะคะบรรยากาศดีมาก ด้วยตรงที่ตรงหน้าห้างเขาติดป้ายเอาไว้เลยค่ะว่าให้มาจอดรถที่วัด เกาะแก้วเราก็เลยได้มาจอดรถที่นี่ค่ะเราก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศแล้วก็เจอ FC ของลูกไรอันเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็เอารถมาจอดนี่เจอกันข้างในนะคะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ โชคดีค่ะ
ค่ะ เป็นแฟนคลับของลูกไรอันเป็นแฟนคลับรู้จักหมดเลย ติดตามดู YouTube Mam ChanNaL ด้วยแล้วก็ของหลายๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ในงานกันค่ะจอดรถสะดวกสบายกว้างขวาง เดินเที่ยวตลาดน้ำยามเย็นค่ะแต่ตอนนี้เขาก็เย็นละเก็บละเริ่มเก็บละ <laughs> ตลาดน้ำ บางน้อยตลาดน้ำบางน้อยค่ะ